พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ มาฟังแนวคิดของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะคะ จากผู้บริหารในกรุงเทพนะคะ วันนี้ผันตัวเองค่ะ มาเป็นผู้นำต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาพัฒนาชุมชน ดิฉันอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่อำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ อาจารย์โก้อาจารย์หนานะคะ พามาเยี่ยมศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ เราอยู่กับท่านอธิบดีและพี่สุนทรและน้องจำนะคะ สวัสดีทุกท่านค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
สวัสัดีครับ
บ
ท่านอธิบดีคะทำไมพามาดูศูนย์เรียนรู้ของพี่สุนทรคะ
ที่นี่นะเป็นต้นแบบที่สำคัญหลายๆอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเป็นต้นแบบที่แสดงให้เห็นเลยว่าทำแบบคนจนเนี่ยสามารถทำได้สำเร็จ เพียงแต่ว่าขอให้เรามีความรักความสามัคคี พี่สนทรกับพี่ๆโคกหนองนาพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเขาเป็นต้นแบบที่สำคัญในการรวมกลุ่มเป็นจิตอาสา ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา โดยไม่คิดในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองเป็นหลัก เป็นต้นแบบของความสำเร็จที่ผมคิดว่าที่อื่นน่าจะเอามาเป็นต้นแบบได้นะครับ
ท่านอธิบดีคะกว่าจะมาเป็นหลักสูตรของการฝึกอบรมเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับองค์กรไหนกันบ้างในการขับเคลื่อนคะ
เป็นหัวใจสำคัญของการดำรงชีวิตเลย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านมีพระราชดำรัสองค์สำคัญบอกว่าสามัคคีคือพลัง แล้วก็ล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านก็สืบสานรักษาและต่อยอดในเรื่องของการที่เชิญชวนให้พี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับได้รู้จักทำงานกันเป็นภาคีเครือข่าย ทั้งในเรื่องของหลักบวรบรมกรมการพัฒนาชุมชนก็น้อมนำมาเป็นแนวทางในการที่จะขับเคลื่อนโคกหนองนาเนี่ยเราก็ได้รับความกรุณาจากสจลหรือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ค่ะ
ท่านอธิการบดีก็ส่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์กับรองศาสตราจารย์วรวรรณมาช่วย
อ๋ออาจารย์โก้อาจารย์นา
แล้วก็ยังมีมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาตินะครับดรวิวัฒน์สัญญกรรมธรอาจารย์ยักษ์
ค่ะ
ทางมหาลัยขอนแก่นสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยขอนแก่นการไฟฟ้ามูลนิธิเอิร์ธเซฟหรือรักดินรักน้ำพี่น้องสื่อมวลชนเป็นกำลังสำคัญมากนะครับที่ช่วยทำให้การขับเคลื่อนงานเนี่ยมันมีผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมพี่น้องประชาชนก็เกิดความเชื่อมั่นนะครับว่าที่เราเห็นเห็นเขาไปทำกันเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นจริง
ค่ะ
เป็นทางรอด
พี่สุนทรเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพแล้วทำไมเข้ามาฝึกอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงของกรมการพัฒนาชุมชนล่ะคะ
เรามีความรู้สึกว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยมันสำคัญมากๆ วันหนึ่งเราอยากสุขภาพดีเราต้องทำยังไง ก็หันมาในด้านของการทำเกษตรอินทรีย์ พอเรามาทำเกษตรอินทรีย์มาอยู่บ้านเราเนี่ยประมาณ สี่ห้า ปีเรารู้สึกว่าเออสุขภาพมันดี เราสามารถที่จะหาอยู่หากินในพื้นที่ได้ แล้ววันหนึ่งเรากำลังคิดว่าทำยังไงน่ะเราสามารถจะกระจายความรู้ที่เรามี หรือหาความรู้เพิ่มเติม ก็ได้เข้าไปฝึกอบรมด้านผู้นำต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักที่ได้ประยุกต์สู่โคกหนองนาของกรมการพัฒนาชุมชนที่สพชนครนายก ได้อาจารย์โก้ อาจารย์นา อาจารย์ยักษ์ อาจารย์ปัญญา ได้น้อมนำความรู้ด้านของศาสตร์พระราชาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เราสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ พัฒนาพื้นที่ได้ และสามารถที่จะออกแบบพื้นที่ป้องกันภัยธรรมชาติต่างๆ เชิงภูมิสังคม น้ำที่เราไม่มี เราสามารถขุดบ่อมีน้ำได้ ภัยพิบัติต่างๆ น้ำท่วมเราก็มีบ่อที่กักเก็บน้ำ มีคันกั้นน้ำ สามารถที่จะป้องกันภัยพิบัติได้ การปลูกป่าห้าระดับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ที่เราน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ ทำให้เราสำเร็จในด้านของบันไดเก้าขั้น พอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นนะครับ บุญทานเก็บขายและสร้างเครือข่าย เมื่อเราเรียนรู้มาปุ๊บ เราหวังผลในการกระจายความรู้ในการสื่อสาร ผมก็สามารถที่จะเป็นครูพาธรรม
ค่ะ
เป็นวิทยากรร่วมงานกับกรมการพัฒนาชุมชน และยังมาจัดตั้งกลุ่มเครือข่ายอำเภอบ้านแพรกโคกหนองนา
ค่ะ
ทั้งหมด ห้า ตำบลในทั้งอำเภอบ้านแพรก มี สามสิบ รายเข้ามา ผมเป็นประธานเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอบ้านแพรก และเป็นเลขานุการนะครับโคกหนองนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และก็ภาคีเครือข่ายอีก ห้า จังหวัดครับ
เรียกว่าน้อมนำศาสตร์พระราชาที่ได้ไปฝึกอบรม
ใช่ครับ
นะคะมาลงมือทำการขยายผลในตำบลบ้านแพรกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
เห็นผลดีมากครับ เครือข่ายของเรา สามสิบ รายเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ณ ตอนนี้เรามีโครงการจากงบประมาณเล็กๆ ที่ซื้อเป็ดได้แค่ ห้าสิบ ตัว ตอนนี้ขยายเป็ดเป็น หนึ่งร้อย ตัว ไก่เป็น หนึ่งร้อย ตัว ครัวเรือนที่รับเป็ดไปทั้งหมดตอนนี้ ยี่สิบ ครัวเรือน สามารถมีรายได้จากการขายไข่เป็ดไข่ไก่ และไม่ต้องซื้อ และเรายังเอามื้อสามัคคีทุกๆวันเสาร์ออกมาทั้ง ห้า ตำบล ไปตำบลที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เวียนกันไป ในการเอามื้อสามัคคีเราจะไปขุดคลองไส้ไก่ เราจะไปทำแปลงผัก ขุดหลุมขนมครก แม้กระทั่งการพัฒนาพื้นที่
ค่ะ
นะครับที่รกอยู่อะไรอยู่แล้วก็ไปช่วยกันเอามื้อสามัคคีครับ
ท่านอธิบดีครับฟังดูแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้มากกว่าสิ่งใดก็คือความรักความสามัคคีในชุมชนด้วย
ใช่ฮะที่เป็นต้นแบบเลย แล้วที่สำคัญที่สุดความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมเราก็จะเห็นเขียวขจีสวยแล้วก็กินได้
ครับ
ค่ะ
นะใช้ประโยชน์ได้
คือพอเราเห็นแปลงนั้นประสบความสำเร็จก็อืมเราเคยไปเอามือกับเขานะ <laughs> อ้าวแล้วน้องตั้มนี่ทำอะไรบ้างคะ
ทำอะไรมั่งลูก
ปลูกผักครับ
ปลูกผักเหรอตัวแค่นี้ปลูกผัก
ครับ
เป็นผู้นำเลยแปดขวบแต่ว่าปลูกผักทุกวันที่บ้านเขาแล้วไม่ใช่ปลูกเฉยๆนะรู้จักเก็บเมล็ดพันธุ์มาทำธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชเอามาแจกวันนี้ก็เอามาฝากลุงเก่งตั้งสิบชนิด
ถั่วม่วงสิรินธรถั่วลายเสือจักรพันธ์บวบเหลี่ยม บวบหอม บวบงู มะเขือเจ้าพระยา มะเขือพุงหยกจักรพันธ์ มะเขือกรอบขาว ต่อไปก็กระเจี๊ยบเขียว แล้วก็ น้ำเต้า
เดี๋ยวให้พี่สุนทรพาไปชมเครือข่ายโคกหนองนาด้วยนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะพี่สุนทรนะคะจะพาเราและท่านทิบดีนะคะมาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาในเครือข่ายนะคะ
สวัสดีครับพี่สมพงษ์
ครับผมสวัสดีครับท่านทิบดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีพี่
ครับผม
พี่สมพศพี่ระพินนะคะเป็นเจ้าของแปลงนี้เป็นแปลงในเครือข่ายของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใช่ครับของอำเภอบ้านแพรกครับเป็นในด้านของพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับพื้นที่สามไร่ในการจัดการระบบโคกหนองนาครับ
ค่ะ พี่สมพศทำอะไรบ้างพื้นที่ตรงนี้นี่ปกติน้ำเป็นยังไงคะ
ที่เห็นรอบนอกคือนาปีน้ำจะท่วมทุกปีครับที่เรายืนอยู่ก็ท่วม
แล้วแก้ปัญหายังไง
ก็ตอนนี้เราขุดหนองขึ้นมาเอาดินทำคันไล่คันทั้งหมด
การทำคันนี่ก็คือช่วยให้กันน้ำไว้ด้วย
กันน้ำเข้ามาครับแล้วก็ไม่ให้ปลาเราออกไปด้วย
อันนี้เป็นการร่วมด้วยช่วยกันกับการออกแบบเชิงภูมิสังคมในด้านป้องกันน้ำท่วม
ตามที่ไปเรียนมาเลยใช่ไหม
ใช่เลยครับ
ตามที่อาจารย์โก้อาจารย์นาได้สอนไว้นะคะหลังจากพี่สมพศทำคันดินตรงนี้แล้วขุดหนองแล้ว
ครับผม
ทำไงต่อคะ
ก็เริ่มลงต้นไม้เราก็ใช้ศาสตร์ของพระราชาต้นไม้ อายุยืนเราก็เริ่มลงก่อนแล้วก็ทิ้งช่วงระดับต้นไม้กลางพวกกล้วย
ค่ะ
แล้วก็ไล่มาพวกขิงข่าตะไคร้พวกนู้น
ครับ
ครับก็เริ่มไล่ไล่มา
มีหมดเลยสูงกลางเตี้ยเลยดินไม้หัว
คือการปลูกป่าห้าระดับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างและปลูกในพื้นที่ครับ
พืชเกษตรที่อยู่ตรงนี้นี่กล้วยหอมพวกนี้นี่คือเป็นผลผลิตของที่นี่ไหมคะ
ผลผลิตของที่นี่ครับเกษตรอินทรีย์หมดครับ
ได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในพื้นที่นี้
ใช่ครับเราก็มาปรับพื้นที่นะครับในการปลูกป่าห้าระดับโดยการใช้เครือข่ายโคกหนองนาของอำเภอบ้านแพรกทั้งสามสิบรายเข้ามาปลูกป่าห้าระดับเสร็จปุ๊บแล้วก็มาปรับพื้นที่เป็นท้องนานะครับแล้วเราก็มีการเอามื้อดำนาสามัคคีกันดำนาวันแม่แล้วเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยว
เกี่ยววันพ่อ
วันพ่อครับ
วันพ่อ
สิ่งที่คาดหวังจากโครงการนี้คุณสมพศคาดว่าอะไรบ้างคะ
คือต่อไปในระยะยาวที่นี่อย่างน้อยสุดผมมีข้าวที่ไว้กินเองได้เอาไปแจกจ่ายเครือข่ายที่มาช่วยกันทำต้นไม้ถ้าโตขึ้นไปเราก็สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนอื่นๆที่จะมาศึกษา
อาจารย์โก้จันนาศิษย์เอกคุณสุนทรมาขยายเครือข่ายต่อเนื่องแบบนี้ก็ปลื้มเนาะ ค่ะท่านอธิบดีครับปลื้มไหม
ปลื้มสิครับแหมแล้วก็ที่สำคัญผมว่าเป็นกำลังใจให้ทางคณาจารย์แล้วก็พวกเราที่ช่วยกัน
อืม อืม
ในการขับเคลื่อนการนำเอาทฤษฎีใหม่มาประยุกต์สู่โคกหนองนาเพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นกำลังใจที่สำคัญ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราเห็นตัวอย่างความสำเร็จเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นการทำศูนย์เรียนรู้
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่เราอยากเห็นพี่ๆน้องๆที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมีจิตอาสาจิตเสียสละ
ค่ะ
ในการที่จะขยายผล น้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาไปสู่พี่น้องครัวเรือนอื่นๆ
ค่ะ
ที่เขายังไม่เข้าใจยังตัดสินใจไม่ได้จะได้มาเรียนรู้
โดยที่อำเภอบ้านแพรกเนี่ยก็จะมีพี่สุนทรเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการขยายผลครั้งนี้นะคะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่สุนทรที่พาเรามาเยี่ยมชมแปลงเครือข่ายด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่พามาเยี่ยมชมนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะค่ะ และเวลาของรายการหมดแล้วนะคะ เราทุกคนลาไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ